นายกสมาคมศิษย์เก่าหรือคุณเดชานะครับ มีความเข้มแข็งมากท่านมีวิสัยทัศน์มีความสามารถ เราคุยกันหลายเรื่อง และสรุปก็คือว่าเก่งกับเฮง หรือความสามารถกับวาสนา ท่านเดชานะมีพร้อมจริงๆผมขอชมเชยขอแสดงความนับถือ ศิษย์เก่าของเราในเมืองตากนั้นเข้มแข็งมาก ไม่ว่าจะไปที่ไหนผมไปที่เขื่อนนั้น เงินผมไม่มีค่าผมไปที่ แม่เมาะเงินผมไม่มีค่า เพราะว่าศิษย์เก่าของเราจัดการเรียบร้อยหมดอันนี้นะครับ ผมขอแสดงความ ปลื้มปิติชื่นชมยินดีที่เรามีศิษย์เก่าของเราที่เข้มแข็ง เคารพนับถือครูบาอาจารย์ สำหรับครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ผมได้ร่วมงานมานั้นที่นั่งอยู่ณที่นี้ก็ดีที่ยังไม่มาก็ดีในวันนี้นะฮะขอแสดงคารวะท่าน ระหว่างที่เราทำได้งานด้วยกัน8 ปีนั้นท่านทุ่มเทด้วยชีวิตจิตใจ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกศิษย์ของเราเพื่อสถาบัน จนยืนยงมาถึงบัดนี้ นั้นในโอกาสนี้ ผมก็หวังว่าสถาบันของเรา มหาวิทยาลัยของเรา ซึ่งในอนาคตนั้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่ดีขึ้น สิ่งนี้ผมเฝ้ารออยู่ ผมคิดว่า ผมจะทันเห็นความเจริญงอกงามที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายท่านผู้บริหารทั้งหลายที่นั่งอยู่ณที่นี้ที่ยังไม่มานี้ จะชื่นชม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เห็นความเจริญงอกงามผมขอขอบคุณครับ
โอ้โหเสียงปรบมืออื้ออึงเลยนะครับ เชิญพี่ตั๊กบนเวทีเลยครับเดชาคุ้นทินครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
กราบเรียนท่านรองอธิการ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อวยพรบัวใบ และกราบเรียนครูอาจารย์อาวุโสนะครับ ที่เคารพนะครับและสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆร่วมสถาบันที่เคารพนะครับ วันนี้ เพราะว่า ผมเดินทางมาเมื่อคืนนี้ มีฝนโปรยปลายตั้งแต่อ่างทองสิงห์บุรีถึงชัยนาท นะครับแล้วก็เมื่อคืนมาเช็คอินที่โรงแรม ประมาณ 3:00 นได้ หนึ่งรอบแล้วแล้วก็กลับไปเช็คอินที่โรงแรม เมื่อเช้ามานะครับคุณปรีชาโทรไปบอกว่า องค์พระประธานมาถึงแล้ว เลยเราก็จัดการยกฝนตกครับท่านเมื่อเช้า นะครับฝนตกแล้วก็วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวัน นะครับสิ่งที่ผมปลื้มใจกันก็คือว่า ความกตัญญูเนี่ยนะครับ มันรับได้จริงๆนะครับอยากเรียนว่าพี่น้องชาวหนองกระโฮที่เคารพครับความกตัญญูรับได้จริงๆนะครับเมื่ออาทิตย์แล้ววันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารผมอยู่ที่นี่เพื่อเตรียมงาน ผมพยายามมาเดินเล็งแดดว่า3 โมงเนี่ย ถ้าอาจารย์อาวุโสจะไหวไหม นะครับกับคณะกรรมการกับครูอาจารย์ที่นี่กันมายืนเล็งแดดกันหมดเลยฮะ แต่ปรากฏว่าท่านจรัสบอก ท่านเดชาไม่ต้องห่วง ผมเชื่อว่าร่ม นะครับเพราะว่าท่านจรัสกับผมนี่จะคุยกันตลอดว่าเวลาผมจัดงานที่ลานพระวิษณุกรรมเหมือนกัน วันนี้ฝนยังตกอยู่เลยผมกลัวว่าพรุ่งนี้จะตก ท่านบอกไม่ต้องกลัวคุณเดชาพรุ่งนี้ไม่ตก แล้วก็ไม่ตกจริงๆครับเพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้ประมาณ8 โมงผมเดินกราบหมด ในสถาบันนะครับแล้วก็เพื่อนๆไปกราบพระเจ้าตากสินกันวันนี้อากาศครึ้มอย่างนี้ทั้งวันผมขอไว้เมื่อเช้าครับ ผมมาคิดดูทีว่าผมขนลุกครับ ความกตัญญูพวกเราท่านสนองให้เราจริงๆครับ นะครับเพราะฉะนั้นปรบมือให้กับพวกเราด้วยครับที่มีน้ำใจกันอย่างนี้นะครับ พิธีต่อไปนี้จะเป็นพิธีแสดงมุทิตาจิตต่ออาจารย์นะครับก่อนอื่นผมอยากหอพระหลังนี้ เราใช้เวลากันนานพอสมควร นะครับผมเฉลี่ยแล้วประมาณ1 เดือน1 ครั้งมาเมืองตาก สมัยทำลานพระวิษณุกรรมนั้นผมกับเพื่อนมาทุก2 อาทิตย์ นะครับมาทุก2 อาทิตย์ แล้วการเดินทางมานี้บางครั้งลืมวันพ่อไปเลยนะครับปีนี้ก็ลืมวันพ่อ เมื่อวันที่5มาถึงนี่แล้วอาจารย์นัทบอกพี่ตั๊กนี่มันวันที่5บอกลืมแต่ขออนุญาตแล้วผมต้องขอขอบคุณภรรยาผมมากครับคุณอารมณ์ครับ กรุณายืนขึ้นด้วยครับ เพราะสตังค์ผมต้องไปเบิกที่นี่ครับ ไม่งั้นไม่มีค่าน้ำมันรถมา ลูกเลิกเข้าใจหมดครับเพราะว่ารู้ว่าถ้าสามีมาเมืองตากหรือพ่อมาเมืองตากเชิญเลยเพราะรู้เลยว่าเป็นความสุขของผมนะครับแล้วลูกก็ชอบว่าถ้าพ่อมีความสุขภรรยาก็บอกว่าถ้ามีความสุขไปเลยนะครับแล้วเขาก็จะมาเป็นเพื่อนผมตลอดนะครับเพราะเสร็จหลังนี้ผมจะสร้างอีกหลังหนึ่งนะครับบอกคุณแต้วไว้ด้วยนะครับ สีว่ามันบอกให้สร้างอีกหลังหนึ่งอ่ะ <laughs> ฮะ ให้คุณเดชาอยู่ด้วย <laughs> ใช่ อย่างนี้นะครับคือที่ผมจะขออนุญาตก็คือว่า งานอะไรไม่มีสำเร็จครับถ้าทำคนเดียว นะครับผมเรียนว่าอย่างนี้ครับอาจารย์นัท ผมต้องเชิญ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เป็นกรรมการร่วมกับผมตลอด นะครับเฮไหนเฮนั่นก็คือถ้าผมจะมากันก็ต้องโทรแล้วก็มากันเป็นขบวนนะครับแล้วก็มีรุ่นพี่ครับ ที่อยู่ที่นี่เป็นประจำอาจารย์
ครับผมเป็นคอยคนคอยถูหอพระ
ใช่ครับ
มีคนถูหอพระให้เราด้วยครับ
ครับผมขอเรียนเชิญพี่บุญเทจันทนโพครับพี่เทครับขอเชิญข้างบนเลยครับ
ครับ มือถูหอพระครับ
ช่างวิทยุนะครับปี
รุ่น
05อาจารย์
รุ่นหนึ่งครับ
ปี05ครับ
ช่างวิทยุเริ่มก่อกำเนิดมา 2505 ครับ
ปัจจุบันนี้เกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
แล้วก็มาอยู่ที่คลองสักครับเชิญนะพี่นั่งครับ ยังไม่ให้พูดครับ นะครับ คนที่สองครับ คุณชิชนุประดุงสัตว์คุณเชษฐ์ครับเชิญครับปวช ช่างกลโรงงานปี 2510 ครับปี 10 ครับ พวกเรารวมช่างกันจริงๆครับนะครับกลับบ้านครับ นะครับ เอานั่งอยู่ป่ะครับภรรยามองไม่เห็น <laughs> คุณปุยนะครับก็เป็นช่างยนต์ครับปี 10 เหมือนกันนะครับอันนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับอันนี้บ้านน้ำท่วมนะครับบ้านน้ำท่วมอยู่หลังบิ๊กแบ็กนะ อยู่บุญกุศลที่เราได้ทำพระปรบมือให้กับพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ ครับท่านเนียครับไม่ให้พูดครับพี่เทครับเชิญครับโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
หรือว่าพี่จะนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหมพี่ ครับผมอยากแนะนำนิดนึงว่า หอพระของเรานี้จำลองมาจากวิหารล้านนา วิหารล้านนามีสองชนิดครับคือวิหารโถงกับวิหารปิด ของเรานี้เรียกวิหารโถง นะครับเรียกวิหารโถง แล้วแต่เพียงแต่ว่าวิหารโถงธรรมดาเนี่ยเขาจะอยู่เรียบกับพื้นแต่ของเราปรับอีกมีฐานมีแท่นขึ้นมานะครับแล้วก็มีพญานาคขึ้นมา แล้วก็อย่างที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าตัวปราสาทเฟื่องข้างบนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเปรียบเป็นความคือทั้งหมดเนี่ยเป็นความเชื่อความศรัทธานะครับแล้วก็เป็นสถาปนิกของโบราณเขาอันนี้เราเรียก ปราสาทเฟื่องนะครับปราสาทเฟื่อง เปรียบได้เหมือนยอดเขาพระสุเมนเราเชื่อเรื่องระบบจักรวาลนะครับแล้วฉัตรที่ท่านเห็นอยู่นั้นเนื่องจากที่นี่เราทำเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงเราฉัตรอันนั้น5ชั้นนั่นหมายถึงว่าเป็นที่เฉลิมพระเกียรติของพระเจ้าอยู่หัวแต่ถ้าเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวฉัตรอันนี้จะต้องมี9ชั้น นะครับจะต้องมี9ชั้นพูดในนามเพื่อนเลยนะครับปลื้มใจมากนะครับปลื้มใจมาก แล้วก็ครูอาจารย์ได้มาร่วมงานวันนี้และเป็นวัตถุประสงค์ของเราจริงๆที่เราอยากจัดแบบครอบครัวนะครับจัดแบบครอบครัวแล้ววันนี้ผมได้กอดอาจารย์แทบทุกคนเลยเพื่อนไล่กอดกันดีใจฮะดีใจนะครับแต่เนื่องจากผมเป็นผู้เล็กเป็นศิษย์นะครับก็คงไม่สามารถที่จะอวยพรอะไรได้มาก ผมคงขอ เป็นเขาเรียกอะไรครับเป็นว่าเกียรติคุณนะครับขอสดุดีเกียรติคุณของอาจารย์ดังนี้นะครับ ครูและสถาบันการศึกษาแห่งนี้ ศิษย์ทุกคนมีความภาคภูมิใจเทิดทูนศรัทธาและรักเป็นที่สุด ด้วยความกตัญญูศิษย์ทุกคนรู้สึกว่าครูและสถาบันแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา และเป็นบุญของพวกเรา ที่มีสถาบันที่สถาบันมีท่านเป็นผู้บริหาร ขณะนี้ครูได้เดินทางบรรลุสู่จุดหมายครบวาระพันธะแห่งเกียรติยศ คุณงามความดีของครูได้ปรากฏไว้เป็นที่ประจักษ์อย่างสง่างาม เกียรติศักดิ์ความเป็นครูผู้สร้างคนได้เจิดจรัสในจิตใจและเป็นแสงชัยนำทางของชีวิตศิษย์ทุกคน นับเป็นพระคุณล้นพ้นสุดจะพรรณนา บนเส้นทางความเป็นครู ด้วยปณิธานดำรงไว้ซึ่งอุดมการณ์ที่ประเสริฐยิ่งของครูได้สร้างคน นะครับคนเก่ง ได้สร้างคนดีเพื่อเป็นปัญญาของชาติเช่นพวกเรา ด้วยความมุ่งมั่นความอดทนและความเสียสละเป็นวิชาชีพที่สังคมให้ความศรัทธาและสรรเสริญครูครับ ด้วยพันธะหน้าที่ และเกียรติยศ ที่จะต้องที่ท่านได้พ้นไปนั้นแต่ความเป็นครูของครู ได้หาได้พ้นไปจากจิตใจของศิษย์ทุกคนไม่ พวกเราในนามศิษย์เก่าทุกคนขอสดุดีเกียรติยศ ความเป็นครูของครูไว้อย่างสูงยิ่ง พี่น้องครับ ชีวิตครูเปรียบได้ดั่งแสงเทียน บัดนี้ ได้ดับแสงลงแล้วก็หลายเล่มเทียน แสงที่มีอยู่ก็ลดความสว่างไสวลงไปทุกเวลาครูคิดถึงพวกเราครับ ครูภาคภูมิใจเมื่อรู้ว่าศิษย์อยู่ดีมีสุข เมื่อรู้ว่าศิษย์ไปได้ดีครูต้องการทราบจากปากพวกเราในความเป็นครูครูต้องการเพียงเท่านี้จากพวกเราเพราะนี่คือกำลังใจชีวิตที่พวกเราขอมอบให้ครู นะครับผมขอฝากศิษย์ทุกคนไว้ว่าถ้าผ่านเมืองตากรู้ว่าอาจารย์พักอยู่ตรงไหนพวกเราช่วยแวะ ท่านเพียงแต่ว่าไปทักทายท่านนั่นคือกำไรสูงสุดในชีวิตของความเป็นครู สุดท้ายนี้ ศิษย์ทุกคนขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกประกอบด้วยพระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อพุทธชินราชและหลวงพ่อมงคลเป็นอาทิ ขอพระอิทธิฤทธิ์แห่งองค์พระวิษณุกรรมเจ้า ขอพระบารมีแห่งองค์พระเจ้าตากสินมหาราชด้วยบุญกุศลและความดีที่ครูได้สร้างสมจงดลบันดาลให้ครูและครอบครัวจงประเสริฐสุขสมประสงค์ทุกประการและมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ตลอดไปด้วยความเคารพยิ่งครับ ขอศิษย์เก่าเรา นำของ ที่มาสวัสดีปีใหม่ครูด้วยครับเชิญเลยครับนิกรเชิญเลยครับถือ มอบให้อาจารย์ครับ ครับ ศิวะนำเลยครับ นำเลยครับศิวะนำครับ มอบให้อาจารย์ครับ
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า
ครับพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวทักทายครูอาจารย์ก่อนนะครับ
ให้เราไม่เว้น
ช่วยนั่งอยู่ก่อนนะครับ
ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นไม่ได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง ใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่คุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส